你好 สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นม สี่ ทุกคน ชั่วโมงนี้ก็กลับมาพบกับ เหล่าซือจินนะคะ อีกครั้งหนึ่งอ่ะก็จะเป็นสัปดาห์ที่สองสำหรับการเรียนออนไลน์ ในรายวิชาภาษาจีนของนักเรียนชั้นม สี่ ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนในชั่วโมงนี้ เรามาทบทวนกันก่อนนะคะว่าในชั่วโมงที่แล้วเนี่ยเราเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไร นักเรียนจำได้ไหมเคยว่า เรื่องอะไร อ่า นั่นก็คือ พินยินจำได้ไหมคะ พินยินคือพื้นฐานของการออกเสียงภาษาจีนให้ถูกต้องนั่นเอง พินยินเนี่ยก็จะประกอบไปด้วย อะไรบ้าง อ่า พินยินก็จะประกอบไปด้วยสามส่วนนั่นคือส่วนที่หนึ่ง พยัญชนะ สอง สระ สาม วรรณยุกต์ ซึ่งในชั่วโมงที่แล้วเนี่ยเราเรียนเกี่ยวกับพยัญชนะแล้วก็สระใช่ไหมคะอ่าสำหรับชั่วโมงนี้ เราซื้อก็จะสอนเกี่ยวกับวรรณยุกต์และการผสมเสียง อ่า วรรณยุกต์ในภาษาจีนเนี่ยเรียกว่าเชิงเตี้ยวนะ มีทั้งหมดสี่เสียงด้วยกัน ก่อนที่เราจะไปเรียน วรรณยุกต์ อ่า หรือว่าผันเสียงวรรณยุกต์เรามาทบทวนสระเดี่ยวกันก่อนว่ามีตัวอะไรกันบ้างอ่าสระเดี่ยวในภาษาจีนเนี่ยเรียกว่าตายื่นหมู่ นักเรียนจำได้ไหมเอ่ยมีทั้งหมดกี่ตัว อ่ามีทั้งหมดหกตัวนั่นเองมีตัวอะไรกันบ้างอ่าเดี๋ยวเรามาทวนไปพร้อมๆกันนะคะ อ่ามาดูฟู่สีก็คือทบทวน อ่าเดี๋ยวเรามาทบทวนไปพร้อมๆกันอ่าตีก็ชื่อตีก็ชื่อคือตัวที่หนึ่งออกเสียงว่าอะไรเอ่ย อา อา โอ โอ เอ เอ อี อี อู อู อี อี อ่า นักเรียนจำได้แล้วใช่ไหมคะว่ามีทั้งหมดหกตัวนี้ อ่า ทีนี้ต่อไปเราทบทวนสระเดี่ยวเสร็จแล้ว ต่อไปเรามาดูหน้าตาของวรรณยุกต์ อ่า วรรณยุกต์ในภาษาจีนเนี่ยเรียกว่าเชิงเตี้ยว เชิงเตี้ยวมีทั้งหมดสี่เสียงด้วยกัน อ่า มีทั้งหมดสี่เสียงด้วยกันดูเสียงที่หนึ่ง อ่า ก็จะมีลักษณะแบบนี้ เสียงที่สอง เสียงที่สาม และนี่คือเสียงที่สี่นะคะ อ่า ทีนี้เรารู้จักหน้าตาของวรรณยุกต์กันแล้ว ต่อไป เราจะมาเริ่มผันเสียงวรรณยุกต์กันนะคะ เราจะเริ่มจากวรรณยุกต์เสียงที่ หนึ่ง อ่า ก่อนแล้วกัน เริ่มจากตัว R R นั่นเอง อ่ะ เวลาผันเสียง เราก็จะผันแบบนี้นะคะ เสียงที่หนึ่งก็จะผันออกเสียงเป็น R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  นี่คือเสียงที่หนึ่ง สอง สาม และสี่ค่ะ ทีนี้เมื่อเทียบกับวรรณยุกต์ในภาษาไทย เทียบได้ใกล้เคียงที่สุด ถ้าเป็นเสียงที่หนึ่งก็คือ อะ เทียบกับเสียงสามัญในภาษาไทยค่ะ อ่า ต่อไปเสียง ที่สองก็คือ อ๋อ อ๋อ ก็เหมือนเสียงไม้จัตวาของภาษาไทย ส่วนเสียงที่สาม อ่า อ่า ก็เหมือนไม้เอกในภาษาไทย และเสียงที่สี่ ก็เหมือนเสียงไม้โทในภาษาไทยก็คือจะออกเสียงว่า อ่า อ่า นั่นเองค่ะ อ่า แต่ว่านะคะ อย่ายึดติด อ่า ว่าต้องเหมือนกันตลอดเวลา อ่า เทียบได้เหมือนกันทุกอย่าง เพราะว่า มันคนละภาษากัน มันต้องมีข้อแตกต่างกันอยู่บ้าง เดี๋ยวเราไปผันเสียงต่อไปกันนะคะ นั่นก็คือตัว อ อ เดี๋ยวฝึกผันเสียงออกไปพร้อมๆกันนะคะ อ โอ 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 อ โอ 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 อ่า ตัวต่อไปค่ะ อ่า เออ ใช่ไหมคะ อ่า ผันเสียงไปพร้อมๆกันนะคะ เออ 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 อ่า และตัวต่อมาคือตัวนี้ อี อ่าเราก็จะผันเสียง e อี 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 อ่าและตัวต่อมาค่ะก็คือตัว อู อ่า เสียงที่หนึ่งก็จะออก อู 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 อ่า这是什么呢？这是什么呢？ตัวนี้คือตัว e ใช่ไหมคะ อย่าลืมเวลาออกเสียงตัว u แล้วก็เสียง e เนี่ยปากต้องเป็นตัว u นะคะอ่าเดี๋ยวเรามาผันเสียงไปพร้อมๆกันค่ะ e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  อ่า太棒了อ่าเยี่ยมมากๆเลยค่ะอ่าทีนี้ คราวนี้นะคะ มันก็จะมีวรรณยุกต์อีกเสียงหนึ่ง ที่มันไม่มีวรรณยุกต์คือมันไม่มีอะไรวางอยู่บนคำที่ผสมเลย มันก็คือเสียง เบานั่นเอง เสียงเบาในภาษาจีนเนี่ยเรียกว่าชิง เซิง ชิงเซิงก็คือ หมายถึง เสียงเบา คือเราจะต้องออกเสียงเบาๆและสั้นๆ อย่างเช่น อา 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 อ่าอีกรอบนึงนะคะ อา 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 อาอีกสัก ตัวอย่างหนึ่ง เออ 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 ค่ะ ในเมื่อเรารู้วิธีการผันเสียงวรรณยุกต์เสร็จแล้ว ต่อไปคราวนี้ เรามาดู กฎการเปลี่ยนวรรณยุกต์เสียงที่สามกัน ในกรณีที่เราเจอวรรณยุกต์เสียงที่สามกับเสียงสามเราจะเปลี่ยนเสียงตัวหน้าเป็นเสียงที่สองแล้วก็ส่วนตัวหลังยังเหมือนเดิมเป็นเสียงที่สามนั่นก็คือเสียงสามเจอเสียงสามเปลี่ยน เสียงข้างหน้าเป็นเสียงสองข้างหลังยังคงเป็นเสียงสามเหมือนเดิมนั่นเองค่ะอ่ะ เรามาดูตัวอย่างกันนะคะ อย่างเช่นคำว่า หนี หาว หนี หาวอ่าแต่เวลาเราอ่านเนี่ย เราจะอ่านออกเสียงว่ายังไง หนีหาว หนีหาวคือเราต้องเปลี่ยนตัวหน้าเป็นเสียงที่สองเห็นไหมคะอ่าต่อไปดูตัวอย่างที่สองกันคำว่า水果水果อ่า水果แปลว่าผลไม้อ่าทีนี้เวลาเราอ่าน เราจะอ่านออกเสียงว่าสุยกัวสุยกัวนั่นเองค่ะ ต่อไปตัวต่อมาค่ะคือคำว่า เขออี เขอ อีเราจะอ่านเป็นเขออี เขออีเขออีแปลว่าสามารถได้นั่นเองอ่ะตัวต่อมาคำว่า สีเจ้าสีเจ้าอ่า เราจะอ่านเป็นสีเจ้าสีเจ้าที่แปลว่าอาบน้ำนั่นเองค่ะเห็นไหมคะว่าถ้านักเรียนเห็นเสียงวรรณยุกต์เสียงที่สามกับสามอ่ามาเจอกันเราจะเปลี่ยนตัวหน้าเป็นเสียงที่สอง อ่าและตัวหลังยังคงเป็นเสียงที่สามค่ะ ทีนี้เรารู้วิธีการเปลี่ยนวรรณยุกต์ เสียงที่สามไปแล้วต่อไป เรามา ดูวิธีการสะกดคำพินยินกันนะคะอ่ามาดูเริ่มจากตัวที่หนึ่ง อ่าพยัญชนะ พยัญชนะตัวนี้ออกเสียงว่าอะไรเอ่ย ปอใช่ไหมอ่าแล้วสระล่ะอา ปออา ปาอ่าปออาปาต่อไป มอ อามา ม อามา ต่อไป เต อีตี เต อี ตี ต่อไปค่ะ เธออู ทู เธออู ทู ต่อไป ชื่อ ไอ ชาย ชื่อไอชายต่อไป มัว เอียวเมียว มัวเอียวเมียว เน อิวนิว เน อิว นิว อ่าทีนี้แล้วถ้าเกิดเจอตัวนี้ล่ะอ่าก็คือ จะออกเสียงยังไงคะ จืออ่าจะออกเสียงจือแล้วตัวหลังคือตัวอะไร ตัว e อ่า ใช่ค่ะมันคือเสียงตัว e แต่ว่าถ้ามันตามหลังตัว จือเนี่ย ก็คือ zh เนี่ยออกเสียงว่าจือใช่ไหมคะ มันจะต้องออกเสียงเป็น อือนั่นเอง เพราะฉะนั้นจืออือ ก็จะออกเสียงเป็นจือนั่นเองอ่าอย่างเช่นจือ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  จือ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  อ่าถ้า เราเห็นตัว e วางหลัง จือชื่อซือ รือจือชื่อ ซือ และมีตัว e ตามหลังเนี่ยเราจะออกเสียงเป็น อือนั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้แหละที่จะต้องจำให้แม่นเลย เพราะถ้าอ่านเป็นเสียงสระ e มันก็จะผิดนะคะอ่าให้อีกสักตัวอย่างหนึ่งคือคำว่า คำว่าอะไรเอ่ยอ่าคือคำว่าชื่อกับตัว e มันต้องออกเสียงเป็นสระอือใช่ไหมคะก็จะออกเสียงเป็น ชื่อ ชื่อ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  ชื่อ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  ชื่อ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 นั่นเองอ่าทีนี้เรารู้วิธีการสะกดคำพินอินไปแล้วกันบ้างแบบคร่าวๆอ่า ทีนี้ต่อไปเรามาฝึกออกเสียงวรรณยุกต์กันนะคะอ่า ออกเสียงไปพร้อมๆกันเลยมาดู ตัวแรก ปา ปาป่าป้า มาหมาหมามา ปอ โผ โผพ่อ วอ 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 เต เตอ เตอเตอ เก เก๋อ เก๋อเก้อ เฮ เหอ เหอ เฮอ นี หนี หนี่ นี่ แล้วเหล่าซือก็ได้สอนการออกเสียงพินอินครบแล้ว ทั้งพยัญชนะ เชิงหมู่ สระ ยื่นหมู่ วรรณยุกต์ เชิงเตี้ยว รวมถึงการผสมพินอินด้วยอ่ายังไงนักเรียนก็ต้องฝึกฝนกันบ่อยๆนะคะ ถ้านักเรียนมีอะไรสงสัยตรงไหน ตอนเปิดเทอมสามารถสอบถามเพิ่มเติมกับเหล่าซื้อได้ ถึงยังไงตอนเปิดเทอมเนี้ยเดี๋ยวเหล่าซื้อก็จะทบทวนให้เรียนอีกรอบหนึ่ง สำหรับในชั่วโมงนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันในชั่วโมงต่อไปค่ะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ